สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ให้เงินก็ไม่เอา ขอแค่ตั๋วรถไฟได้กลับบ้าน สาวช่วยคุณตา อดีตรปภ.ตกงาน ต้องกลายเป็นคนเร่ร่อน ให้เงินก็ไม่เอา ขอแค่ตั๋วรถไฟได้กลับบ้าน กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดซึ้ง เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปเล่าเหตุการณ์ ขณะที่เธอไปซื้อของ แล้วได้ไปเจอกับคุณตาท่านหนึ่ง ที่มาขอเงินเพื่อเดินทางกลับบ้าน สอบถามจึงรู้ความจริงว่า ลุงเคยทำงานเป็นอดีตรปภ.แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นแล้วทำให้ถูกเลิกจ้าง ลุงไม่มีงานและไม่มีเงิน จนทำให้กลายเป็นคนเร่ร่อน ไม่มีที่อยู่อาศัย ต้องนอนข้างถนน โดยผู้ใช้ TikTok ได้โพสต์เล่าเหตุการณ์จากคลิปดังกล่าว ระบุข้อความว่า พ่อใหญ่เร่ร่อนในกรุงเทพมา2 ปีแล้ว ร้องไห้อยากกลับบ้าน พ่อใหญ่เห็นหนูซื้อน้ำเต้าหู้อยู่ข้างกระทรวง ร้องไห้ หิวข้าว หิวน้ำ อยากกลับบ้าน เลยสอบถามที่ไปที่มา และขอดูบัตรประชาชน ชื่อพัชรินทร์ พิมพ์เพียร ตำบลไม้กร อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ มีหลานอยู่ที่วารินชำราบ มาทำงานเป็นรปภ.แถวสุขุมวิท เฒ่าแล้วเขาเลิกจ้าง ไม่มีเงินกลับบ้าน เร่ร่อนขอเขากิน นอนข้างถนน ขอค่ารถกลับบ้าน ไม่มีใครช่วย ทิ้งงานครึ่งวันไปส่งขึ้นรถไฟ ซื้อน้ำ ขนม ผลไม้ ห่อไว้ให้กินกลางทาง ให้เงินก็ไม่เอา ขอแค่เสื้อกันหนาว ดีใจหลาย ได้กลับบ้าน ตาบอกว่าไม่มีอะไรตอบแทน ตาเลยหยิบน้ำปลาขวดน้อยๆให้ และให้เลข3ตัวตรง หนูถามว่าได้เลขมาจากไหน ตาบอกเมื่อคืนตานอนใต้ศาลพระภูมิ ขอให้โชคดีเด้อ ซึ่งงานนี้ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ